สวัสดีจ้าพี่น้องป้องไป มื้อนี้มากินข้าวกับแกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง พุ่นน่ะ ถ้วยบักย่างใหญ่เลย กับแก้วบักพริกดิบตำใส่ปลาแดกพี่น้อง ผักก็มีบักแตงมีบักเขือพวงซ้ำนี่ล่ะ บ่หลาย มาเด้อมาเด้อพี่น้อง ข้าวนำกันท่านบ่ได้เข้าไปในบ้านพี่น้อง มื้อเช้าก็ค่ายาก แกงหน่อไม้ใส่ดอกบักอื้อพี่น้อง ใส่ดอกบักอื้อใส่ ใบแมงลัก ใบผักอีตูแหละ ใบนางตู พริกร้อน อยู่ทงไฮ่ทงนาพี่น้องเอ้ย โลกก็หลาย เขาในบ้านบ่ใครเข้าพี่น้องบ่ใครเข้าในบ้าน ไปไสก็ยาก เมื่อไรก็ยากสิเฮ็ดคลิปก็ลำบากพี่น้องเอ้ย เขาบ่มักนำ เงินหลาย ผู้เฒ่าเฮ็ด YouTube พี่น้อง จมจั่งซี้ล่ะข้อย อยากเฮ็ดว่า ย่านเจ้าของเป็นโรคอัลไซเมอร์ล่ะพี่น้อง อยากมีหมู่มีพวกใน YouTube หาหมู่หาพวก พอได้คุยได้คลายเหงา แต่เขาก็บ่เข้าใจเฮาพี่น้อง งึดหลาย เฮ็ดหยังก็ลำบากลำบน ทิ้งโตทิ้งเพียงไปไสก็ยาก นั่นบ่ดี นี่บ่ดี สิเว้าสู่ฟังคักๆ ซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เสียมกทุกข์ใจ ครัวก็ฮกๆ พี่น้อง บ่มีกำลังวังชาเฮ็ด ยายมันไว้นำหมู่นั่น มื้อนี้มาจ่มสู่ฟัง พี่น้องจ๋า มันมีหยังหลายหรอก ผู้เฒ่าอยู่ยากอยู่ลำบาก
ลำบากหัวใจพี่น้อง บ่แม่นลำบากแนวอื่นดอก แนวอื่นก็พอได้ใช้ได้สอย พอได้อยู่ได้กิน แต่ว่าลำบากหัวใจพี่น้องเอ้ย บ่อยากเว้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้อง